NUE Noble ห้อง เอ่อ เจ็ดสองหนึ่ง ชั้น สามสิบสาม นะครับ ห้องนี้นะครับก็ติดวอลเปเปอร์ให้นะครับ อันนี้เพิ่งติดเลยนะครับ หลังจากติด หลังจากติดแล้วก็ทำห้องนะครับ ก็ไม่ ยังไม่เคยมีคนมาอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นห้องใหม่ ก็จะมีเตาไฟฟ้านะครับ มีที่ดูดควันนะครับ ไมโครเวฟ ตู้เย็นนะครับ อันนี้วิวนะครับ จะเป็น <coughs> ตรงนี้เป็น The Mall งามวงศ์วานนะครับ ตรงข้ามจะเป็นพันทิพย์งามวงศ์วานนะครับ อ่า นี่พันทิพย์ แอร์จะมีสองเครื่องนะครับ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ แล้วก็จะมี เอ่อ ตู้เสื้อผ้า มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ